คันนี้เราจัดทรงแหนบให้ใหม่นะครับ รีโว่ Cab ครับ Z Edition นะฮะ จัดทรงให้เตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ลูกค้าอยากบรรทุกได้ประมาณสักสามตันนะฮะเราก็จัดทรงแหนบให้ใหม่ครับ รถจะอยู่ทรงนี้ครับ แต่เราจะทดสอบน้ำหนักที่ประมาณสองตันนะครับเพราะว่ารถแคปเนี่ยเราหย่อนน้ำหนักไปได้แค่ลูกเดียวในที่พื้นเท่านั้นเองครับและเราจะซ้อนสามนั้นเราก็กลัวกระบะจะพังนะฮะ เราจะซ้อนได้แค่สองครับแต่ว่าถ้าเราซ้อนสองเราก็พอมองช่วงล่างได้ออกแล้วครับว่าระดับสามตันใส่ได้ไหมนะฮะคันนี้เขาชักแหนบออกด้วยนะครับ แหนบก็จะมี ชุดล่างดึงออกแล้วก็ชุดบนดึงออกนิดนึงนะครับ ให้ดูช่วงล่างครับ ระดับสองตันนิดหน่อย ใส่ได้ครับนะฮะ จัดแหนบให้ใหม่ครับ อันนี้หนึ่งตันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมช่วงล่างนะครับ ระดับหนึ่งตันครับ อีกหน่อยหนึ่งครับอีกหน่อยหนึ่ง ก็ พาเพื่อนๆมาชมช่วงล่างกันนิดนึงนี่ครับ ลูกยางนั่งเพลายังอยู่นะครับ แหนบจะเป็นทรงดัดโค้งนะครับเราดัดแหนบให้ใหม่นะครับแล้วก็จัดแหนบชุดบนให้ใหม่ ปกติของเขาจะมีสี่แผ่นแล้วก็มีขั้นกลางด้วยเราจะใช้สามขั้นกลางหนึ่งนะครับ ตรงแหนบจะอยู่ประมาณนี้ครับไฉไล สีแดงสวย โช้คเป็นออสเต็ปนะฮะ ใช้โช้คออสเต็ป โอ้โหคันนี้ดามกระบะมาแล้วนี่ แจ๋ว นี่ครับช่วงล่าง เน้นแดงไว้ก่อนครับจะถูกจะแพงเขาให้แดงไว้ก่อน สวยงามครับแหนบตรงดิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันอีกหน่อยหนึ่ง ถอยเลยครับถอย เดี๋ยวเราทดสอบแล้วเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับ นี่เราใส่น้ำหนักที่สองตันนะครับนะฮะ ซึ่งรถแคปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใส่สามตันได้นะฮะเรากลัวกระบะลูกค้าจะพังซะก่อนนะครับเพราะว่าเราวางไว้ซ้อนกันสามลูกเนี่ยมันน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ ลูกค้าลองเลื่อนดูก็ได้ครับลองเดินหน้าถอยหลังสักนิดนึงก็ได้ครับ แต่ผมให้ดูจุดลูกยางนั่งเพลา ลูกยางทั้งเพลาก็ยังห่างเป็นนิ้วนะครับซึ่งสามารถที่จะใส่ได้ครับถึงสามตันนะฮะ ใส่ได้ครับสองตันมันเหลือขนาดนี้ใส่ตันหนึ่งมันจะลงมาไม่เกินหนึ่งนิ้วซึ่งสามตันก็พอใส่ได้ก็จะเตี้ยกว่าเดิมนิดนึง แต่เดี๋ยวใช้ไปแหนบชุดบนก็จะห้อยลงมาอีกนิดนึงครับ ลูกค้าลองเดินหน้าถอยหลังดูตรงนี้นิดนึงฮะลองผ่านลูกระนาดนิดนึง ลูกค้าลองขับดูได้ครับนะฮะเราทำรถแล้วก็ให้ลูกค้าลองขับดูนะครับดู feel ว่าเป็นยังไงนะครับลูกค้าอยากได้รถต่ำนิดนึง อยากให้ทรงต่ำนิดนึงนะครับไม่อยากให้ท้ายสูงอ่ะสมัยนี้ก็ต้องย่อๆกันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับช่วงล่างไม่ต่ำจนเกินไปลูกค้าดึงแหนบออกนะครับเพราะว่าไม่อยากให้รถใช้แหนบเยอะ รถแหนบเยอะลูกค้าบอกแข็งจัดเลยนะฮะ ลองวิ่งสักรอบหนึ่ง ไปกลับรถข้างนอกสักรอบหนึ่งครับ <laughs> บ่าวบ่าวอยากลองดู <laughs> ไปกลับรถสักรอบหนึ่งครับลองไปวิ่งสักรอบหนึ่งครับโอเคให้ลูกค้าไปลองดูสักรอบหนึ่งนะครับลองได้ครับนะฮะ ทำรถแล้วก็ออกไปลองดูรถหนักๆสักสองตันเป็นยังไงนะครับสามตันก็ใส่ได้นะฮะคันนี้เพราะว่า ลูกยางนั่งเพลายังห่างอยู่เยอะนะฮะ ซึ่งสามารถที่จะวิ่งได้ครับ ออกไปลองกันได้ครับดูช่วงล่างเป็นยังไง ลองดูโช้คลองดูช่วงล่างกันหน่อยนะครับ ลูกค้าอยากได้เตี้ยนิดนึงเราก็จัดให้ครับ ลูกค้าก็กลับมาแล้วครับ ระดับสองตันนะฮะซึ่งเราไม่สามารถที่จะ test สามตันได้เพราะว่าถ้า test สามตันเรากลัวกระบะลูกค้ามีปัญหานะครับเพราะว่ารถที่เป็น รถแคปเนี่ยนะครับกระบะเขาจะสั้นเขาจะใส่สามลูกลำบากนะครับซึ่งถ้าไม่ได้ดามกระบะด้วยเราจะไม่ใส่ให้นะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับลูกค้า feeling ขอคุยนิดนึงเป็นไงบ้างสองตัน
ก็ดีครับดีครับ
ดีกว่าเก่าใช่ปะ <laughs> โอเคอ่ะ เพราะแหนบมันน้อยกว่าเดิมไง เราให้แหนบน้อยกว่าเดิมนะฮะ แหนบน้อยกว่าเดิมก็จะนิ่มกว่าเก่านิดนึงซึ่งรถลูกค้าเขาไม่ได้บรรทุกเยอะนะครับเขาก็ต้องการชักแหนบออกบ้าง ซึ่งถ้าแหนบเยอะเนี่ยนะก็จะทำให้รถแข็งนะครับแหนบเยอะเกินความจำเป็นนะฮะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของลูกค้านะครับที่เราถอดออกนะครับก็จะมีพวกแหนบที่เราถอดออกนะครับเยอะพอสมควรนะฮะนี่ให้ดูครับ ชิ้นนี้ก็จะถอดออกหมดเลยก็คือเราต้องการทำให้เตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับทำให้เตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึงก็ถอดออกทั้งหมด <laughs> รวมทั้งโช้คเชือกด้วยถอดออกนะครับ นี่ฮะจะมีแหนบที่เหลืออยู่นะครับก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้นะ ถ้าเราอยากจะบรรทุกมากกว่านี้เราก็ใช้แหนบให้หมดเลยทุกชิ้นก็ได้นะครับ นี่ครับทรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราใส่สามตันเนี่ยยังไงก็ไม่นั่งเพลาครับเพราะว่าจุดยืดหยุ่นอยู่ประมาณเป็นนิ้วกว่าๆนะครับซึ่งสามารถที่จะแบกได้ครับถึงสามตันเราก็คำนวณแหนบของลูกค้าให้ครับเราก็จัดทรงให้ใหม่นะครับลูกค้าอยากได้ย่ออยากได้เตี้ยนิดนึง จัดให้ได้ครับนะช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับอันนี้หนึ่งตันนะครับ โอเคอันนี้ก็คือการโหลดเอาแหนบออกนะครับคือใช้ให้น้อยลงนะฮะเต้าแหนบหรือว่าแหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะ คือเนื่องด้วยล้อลูกค้าเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ถ่างสักเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะทำย่อได้นะครับ แหนบก็ไม่ต่ำจนเกินไปเห็นไหมครับนี่ฮะห่างเป็นฝ่ามือใช้ได้นะครับ โอเค ถือว่าเตี้ยลงมานิดนึงนะครับแล้วก็แหนบก็จะได้นุ่มนวลมากขึ้นเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ไปแบกเกินสามตันกว่าๆขึ้นไปเนี่ยนะครับแหนบเยอะเกินไปก็แข็งนะครับ เราก็ปรับแต่งให้ ใช้แหนบได้พอดีพอดีรถจะได้ไม่แข็งนะครับ ซึ่งการปรับแต่งรถคันนี้นะครับเจ้าของอยากจะให้แหนบน้อยลงนะครับแล้วก็อยากจะให้เตี้ยลงมานิดนึงนะครับแล้วก็จะให้แบกน้ำหนักได้ประมาณสักสามตันนะครับเราก็จัดให้เรียบร้อยนะครับซึ่งใส่แหนบเยอะเกินก็แข็งนะครับแล้วก็ทำให้รถนั้น ไม่นิ่มนวลในขณะที่ขับรถหนักนะฮะเพราะว่าเราใส่บรรทุกน้อยเนี่ยแหนบมันก็จะมีความแข็งกระด้างมากดังนั้นเราต้องเซตแหนบให้มันพอดีพอดีกับน้ำหนักที่เราจะเอาไปใช้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับ ส่งงานครับเดินทางปลอดภัยนะครับ จัดส่งให้ท้ายย่อลงมานิดนึงนะครับ บรรทุกได้ประมาณสามตันครับรีโว่ครับ ขอบคุณนะ เอฟ ซี จังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะครับ